สวัสดีค่ะ เปรม เปรมณัช วิชิตชาญค่ะ อายุ สิบห้า ปีมาจากเชียงใหม่ค่ะ ศึกษาอยู่โรงเรียน Unity Concord International School นะคะ อยู่ชั้นม สี่ ค่ะ จุดเริ่มต้นของการร้องเพลงนะคะ ก็คือหนูเรียนร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ตั้งแต่ เจ็ด ขวบ เริ่มเรียนตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็เรียนมาตลอดจนถึงตอนนี้ค่ะ พอเริ่มเรียนไปเรื่อยๆแล้ว รู้สึกว่าอยากลองพัฒนาให้มันไปไกลกว่านี้ ก็เลยอยากอยากเป็นศิลปินค่ะ อยากแบบว่าพัฒนาตัวเองจนมันไปถึงขั้นแบบนั้นให้ได้ หนูอยากแบบกล้าสักทีแบบว่าหนูอาจจะทำได้แล้วก็ได้ก็มาลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การมารายการ The Star หนูก็คาดหวังค่ะ คาดหวัง อยากจะไปถึงรอบลึกๆ เท่าที่ตัวเองจะทำได้เลยค่ะ อยากไปเป็นแปดคนสุดท้ายอยู่แล้ว แล้วก็จะพยายามทำให้มันไปถึงจุดๆนั้นให้ได้ค่ะ นี่ก็เป็นเวทีแรกในชีวิตหนูเลยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกๆคน support แล้วก็เอาใจช่วยหนูด้วยนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่วันนี้หนูจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Oh, baby. และใครจะรู้รักที่มีอยู่ มันเก็บในใจมาแสนนานเก็บมันอยู่จนล้นใจ
รู้เลยว่ายังอ่อนเวทีอยู่
แค่เธอนั้นอยู่สู
ใช่
งสูงเกินไป และไม่มีทางที่หัวใจ มันจะได้พูดไปให้ฟัง แต่ในนาทีนี้แค่ในตอนนี้ โอ้ มันเก็บไม่ไหวแล้ว Oh baby ให้เธอ ได้รู้ จะบอกเธอรักหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ เอาละทุกครั้งแค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby oh baby แค่เพียงต้องการให้เธอได้รู้
ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันฝึกได้น้องสิบห้าเอง แล้วผมรู้สึกว่า น้องมีของ
คือกลัวกลัวเปรมแค่ว่าเรื่องเดียวคือไปเอ่อไปเจอเพลงร้อง เพราะว่าให้คะแนนร้องน้องอ่ะแค่แค่ผ่านตัวเส้นไปนิดเดียวเอง
เอ้ย อย่างที่บอกครับว่าอายุสิบห้ามันไม่ได้มีผลในการ ตัดสินใจขนาดนั้น โอเค วันนี้เราตัดสินกันจากความสามารถที่เปรมพามาให้เราดูในวันนี้ และพวกพี่ก็รู้สึกว่า พี่ๆยังอยากดูต่อครับยินดีด้วยน้องเปรมได้ไปต่อครับผม
ขอบคุณค่ะ